สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพาแซงของเพชรนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ สวัสดีค่ะทั้งสองคนค่ะพี่มาจากโคชนเด่นใต้นะคะชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะน้อง
ครับ ครับ ชื่อกายครับ
เขียววันครับ
ค่ะมาจากไข่โขได้กันค่ะนี่
กายกูเป็ดนาดีที่เป็ดดีตะวันครับ
ไข่โขเพชรนาดีสิบแปดเดตะวันนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
ดุกด้างสิงหัวป่าไอซิงครับ
ค่ะโคดุกดังซิงบูรพาหรือว่าพี่ซิงนะคะ
ครับ
ครับ
น้องเขาอายุกี่ปีแล้วคะนี่
เป็ดปีครับ
ประมาณแปดปีนะคะ อ่าเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหมคะ
ปีซิงตรงข้าครับ
ลูกของพีซิ่งสองข้านะคะ ตัวนี้นะชนมากี่ครั้งแล้วคะนี่
อาครั้งแล้ว
หาไฟแล้วนะคะล่าสุดนี่ชนะจากสนามไหนคะนี่
เปจะปะแซงมาเออเปจะตรงตรงครับ
แพ้ไหม จากถุงซ่องนะคะกี่นาทีได้ค่ะตอนนั้น
อ่า ประมาณสามสิบนาทีได้
ประมาณ 30 นาทีก็ถือว่าทนใช้ได้นะคะรอบนี้ให้น้องเขาแก้ตัวไม่อีกครั้งนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะเอ่อเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องเข้ามากี่นาทีได้อะคะ
ยี่สิบนาทีได้ครับ
ประมาณ 20 นาที วิชาทางชนต้องเขาประเภทไหนคะนี่ตัวนี้
ขึ้นรุ่มยุ่มเตงแย่งลูกตาครับ
ค่ะค่ะวัวทุกขูกินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
กินดีครับ
กินดีครับ
กินดีนะคะ ไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะเดินวัวกันวันกิโลได้นี่
ครับผม ประมาณหกเจ็ดโลครับ
อ่าโอ้เจโลครับ
ประมาณหกเจ็ดโลเริ่มเบาเริ่มพ่นกันยังคะ
เดี๋ยวเบาเลยครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะคะ รอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วคะ
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ประมาณ 80 และสภาพร่างกายของน้องวัวค่ะพีซิ่งซดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันแล้วนะคะ ถ้าเข้าเรียชนพรุ่งนี้นี่พร้อมชนกันเลยไหมคะใคร
ได้เลยครับวันเย็นนี้ได้ครับ
วันเย็นนี้ก็ได้มาเรียมาสกิดกันได้เลยนะคะภายนี้พร้อมเสมอนะคะ
ครับ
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 ค่ะ ให้ฟังถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ครับอ่าวันที่พวกนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ดุกดังซิ่งบุรพากันครับผู้ที่ห้าครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ คุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคดุกดังซิงบูรพาหรือว่าพีซิงนะคะ พบกับโคนินเพชรดำนะคะ คุณนี่ทำการชนเป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการที่สนามชนโคพาแซงของแพ็กในวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ เป็นคู่ที่ 5 ชิงเงินรางวัลกันที่1ล้าน1แสนบาทนะคะคู่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาไปรับขายกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 กับผมกับผมครับ
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพะแซงคอมเพล็กซ์นะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอคือคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะ1ล้าน1แสนบาทนะคะคู่นี้สวัสดีค่ะน้อง
ใช่ครับ
พี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะ น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอน้องโอ๊ตครับ
ค่ะโน้ตนะคะ มาจากไขโขนไหนคะน้อง
กายโคนน้องข้าวโอ๊ตครับ
ไข่โคน้องข้าวโอ๊ตจันดีนะคะ ค่ะ น้องว่าตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิลเพชรดำครับ
โคนินเพชรดำนะคะ น้องเขาอายุกี่ปีละคะ
สี่ถึงห้าปีครับ
ประมาณสี่ถึงห้าปีนะคะ เขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
ไม่ครับ
ไม่สามนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งละคะ
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งไฟต์ชนะที่ไหนมานี่ตัวนี้
ชนะดีประเทศเนี่ย
ชนะที่พระแซงนี่เลยกี่นาทีลูก
ห้านาทีครับ
ประมาณห้านาทีปิดจบปิดเกมได้เลยนะคะ วิชาทางชนน้องเขาว่าคะประเภทในตัวนี้
รุ่นครับ
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวลูกใครเลยนะตัวนี้นะคะ
ครับ
น้องเดินว่าวันกิโลนี้
สี่โลครับ
ประมาณสี่กิโล ตอนตอนนี้เหลิมเบาเหลิมพ่นลงแล้วใช่ไหมคะ
เดิมเลยครับ
เริ่มแล้วนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะรอบเทียทึ่งพกพาความมั่นใจมันกี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
เก้าสิบ
ตอนนี้ประมาณ 90%และสภาพร่างกายน้องวัวค่ะ เจ้านิลเพชรดำสดพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาของน้องมาตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้ว ถ้าเขาเรียกมาชนพรุ่งนี้พร้อมชนเลยไหม
ชนตัวเดียวก็ได้ครับ
ต่อเดียวก็ได้เลยขายนี้เดิมพันพร้อม
พร้อมครับ
ค่ะ มาเรียมาสกิดกันได้ขายนี้นะคะ พร้อมตลอดนะคะ ค่ะ ให้น้องฟ้ากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
คว้ามาเชียร์นิลเพชรดำเลยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โคนินเพชรดำพบกับดุกด้างซิ่งบูรพาหรือไอซิ่งนะคะ คุณนี่ทำการชนเป็นคู่เอพิเซสุดของรายการในวันที่ 26 กรกฎานี้นะคะ เป็นคู่ที่ 5 นะคะ ชิงเงินรางวัลกันที่1ล้าน1แสนบาทนะคะคู่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาไปรับขายค่ะน้องขอบคุณมากค่ะ